ระหึ่มเหนือคำบรรยาย สมชายภาพยนตร์พุทธมณฑลสายสามบริการรับจัดฉายภาพยนตร์ในงานพิธีต่างๆด้วยระบบแสงสีเสียงอันทันสมัยกับภาพยนตร์ทั้งไทยจีนฝรั่ง สะใจกับระบบเสียงที่สมบูรณ์แบบจากประดิษฐ์เจริญซาวด์ เจ้าภาพจัดงานในแต่ละครั้งคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเราอาจช่วยท่านได้สมชายภาพยนตร์ พุทธมณฑลสายสามบริหารงานโดยเสียเดชหรือเดชอิสระ สนับสนุนโดยพ่อสมชายแม่สุมาลีอ้นรำพึงติดต่อโทรศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ห้า ห้าสมชายภาพยนตร์
Yo, yo, everybody, let's go. Dance to hip hop.